สาธุ สาธุ เนี่ย
ผู้คนเยอะมากครับผมเนาะ
เนี่ยพระผู้เฒ่าปีนี้จะ ย่างเข้าสู่แปดสิบปีนะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับผม มื้อนี้ครับ จะโทรหาพี่ต่ายอ.ลับแลครับผมเนาะ เลขล็อกวงในมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับผม ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ตอนนี้ครับ พอว่าเดินทางมาเมื่อวานครับผมเนาะ มากราบมาไหว้หลวงปู่ศิลาครับผมเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปกราบไปไหว้แล้วครับผมเนาะ เมื่อวานไปกราบรูปเหมือนครับ ที่ว่า พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับผมเนาะรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาครับผม แล้วก็เมื่อเช้านี้ครับผมไปกราบไปไหว้หลวงปู่ศิลามาแล้วครับผม แล้วก็ได้บูชาเบี้ยแก้และก็อ่า กำไลหยกแล้วครับผมเนาะแต่ว่ารอบนี้ผมได้ของมาบ่หลายครับผมเนาะเบี้ยแก้สิบเก้าองค์ครับผม แล้วก็ กำไลหยกสิบเก้าชิ้นครับผมเนาะอย่างละสิบเก้าชิ้นเองครับผม แต่ว่า เพิ่นว่าครับผมเนาะลูกศิษย์ ของหลวงปู่ศิลาครับผม เพิ่นติดต่อผมมากับผอ.ครับผมเนาะเป็นผอ.โรงเรียนอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเพิ่นส่งให้ผมที่หลังครับผมเนาะผมสั่งไปแล้ว อย่างละประมาณห้าร้อยชุดครับผมเนาะกะเดี๋ยว พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ตั้งราคาขึ้นมาแล้วก็จะให้เบอร์ทักไลน์ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผมของมีบ่หลายครับผมเนาะโทรหาพี่ต่ายครับผมเดี๋ยวผมขึ้นบรรยากาศ อ่าของหลวงปู่ศิลาให้เบิ่งก่อนครับผมเนาะวัดหลวงปู่ศิลาผู้คนเยอะมากครับผมนี่ครับ บูชามากครับผมเนาะ จากวัดโดยตรงครับ โทรหาพี่ต่ายอ๋อลับแลครับผม โทรหาพี่ต่ายอ๋อลับแลครับ จะรับสายไหม จะรับสายไหม จะรับสายไหม
ดีค่ะน้องมหาด
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
เป็นไงเดินทางไปถึงหรือยังเนี่ย
ถึงแล้วครับผมถึงแต่วันแล้วครับผมถึงแต่เมื่อวานนี้แล้วห้าห้าโมงกว่า
อ๋อเหรอ เอาเหรอโอ้
ใช่ครับนอนนี่คืนหนึ่งเมื่อคืนนี่น่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่เมื่อเช้านี่ไปกราบไหว้หลวงปู่ศิลาแล้วเมื่อเช้านี้
อ๋อกลับเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ให้เลขเด็ดไหมคะ
อะไรนะพี่ต่าย
ได้เลขเด็ดไหมคะ
ไม่ได้ได้ขอเลขนะผมไปอ่ามากราบกำวันแล้วก็เอา อะไรนะเบี้ยแก้แล้วก็กำไรหยกมาให้ เอฟ ซี ทางช่องบูชาครับผม
อืม
แต่ได้ไม่เยอะพี่ต่ายได้อย่างละสิบเก้าสิบสิบเก้าองค์เองได้ไม่เยอะครับเพราะว่า
บูชา เอ้าเหรอ
คน คนมาเยอะมากเลยเป็นหมื่นผมว่ามั้งเป็นหมื่นได้มั้ง
เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหบูชากี่บาทคะ
ยังไม่รู้ราคาพี่ต่ายยังไม่ตั้งราคาตอนนี้ได้มาอย่างละสิบเก้าสิบเก้าองค์เอง
โอ้ยพี่จ่ายจองหนึ่งนะ
แล้วก็ตอนนี้ผมก็ติดต่ออ่าลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาแล้วก็ผอที่ว่ารู้จักกันให้แกส่งทยอยส่งมาเรื่อยครับพี่ต่ายครับทยอยส่งมาเรื่อยเอา
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าแกอยู่ในวัดก็เขารู้น่าจะรู้จักเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยคนบูชาเยอะมากเลย
เหรออืม
ใช่ใช่ใช่
พี่จ่ายจองด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าอยากอยากอยากบูชาท่านเหมือนกัน
ครับผม
จ้ะโอเค วันนี้นะคะ เลขล็อกวงในเนาะ
ครับผมพี่ต่าย
จ้ะโอเคเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ
เลขล็อก
เอฟ ซี
เลขล็อกวงใน
ใช่แล้ว
ครับผม
งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เลขล็อกวงในนะคะ เตรียมกระดาษปากกาพร้อมหรือยัง
ครับผม แป๊บหนึ่งพี่ต่ายหาอยู่โอเคครับโอเคพี่ต่าย
จ้ะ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 
โอเค
อากาศร้อนมากเลยวันนี้
ใช่ครับผู้คนก็เยอะมากผมตื่นตั้งแต่หกโมงเลยนะผมตื่นไปไปรอปู่ออกมาเก้าโมงอะเกือบเก้าโมงกว่าไปเก้าโมงเลยใช่คนรอเยอะมากเลย
อืม เหรอ อ๋อโอ้โห แล้วได้ได้ถ่ายคลิปไหม
ถ่ายนิดเดียวพี่ต่ายคนมันเยอะแล้วก็ร้อนมาก
อืม
ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายเยอะถ่ายนิดเดียว
น้องคำแพงก็ไป
ใช่ครับใช่ครับ
อืม น้องเพนก็ไป
ใช่ครับ
อืม <laughs> เดี๋ยวนี้พี่คุยกับน้องเพนแล้วนะ
ครับผม
รู้จักกันแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เจอเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
ไม่ล็อกวงในนะคะ พร้อมหรือยังนะพหัส
โอเคพี่ต่ายครับโอเคครับ
จ้ะจ้ะ เลขล็อกวงในนะคะ
ครับ
โอ้มันตรงกับเลขฟันธงเลยอ่ะ
ครับ
สาธุขอให้แตกเถอะจ้ะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนนะคะ โชว์โชว์โชว์เลยค่ะ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนห้าค่ะ
บนห้าครับพี่ต่ายครับ
ใช่แล้ว อ่าสามตัวนะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ ก็มีนะคะ ห้าสามศูนย์ค่ะ
ห้าสามศูนย์ครับ
โอ้คลิปคลิปแรกพี่จ่ายฟันบนสามด้วยนะ
ใช่ครับไม่ใช่ฟันฟันห้า
ปาดปาดปาด
ฟันห้าหรือเปล่า
พี่จ่ายฟันฟันบนคลิปแรก ฟันบนสามใช่ไหม
ที่ว่าที่ว่าที่ว่าสี่สามห้าใช่ไหมคลิปแรกเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ล่างฟันหก
ใช่ครับ
พี่จ่ายบอกแล้วว่าชุดที่พี่จ่ายฟันไปชุดคลิปแรกคือเน้นเลยสำหรับสายวิ่งบนวิ่งล่างค่ะ
ครับผม
จ้ะแต่ตัวเจาะจะเข้าหรือไม่เข้าพี่ต่ายไม่รู้แต่เน้นสำหรับผู้ที่ชอบวิ่งบนวิ่งล่างเลยอืมแล้วนี่ดันมาจับมัดกับวันนี้อีกโอ้ตายแล้วแตกสามตัวแน่เลยคนเนี่ย <laughs> โอเคค่ะห้าสามศูนย์นะคะ
ได้ครับได้ครับ ครับผมพี่ต่าย
ห้าสามหนึ่งค่ะ
ห้าสามหนึ่งครับ
ค่ะห้าสามสองค่ะ
ห้าสามสองครับ
ค่ะตัดเล่นด้วยนะ
ครับผม
ตัดเล่นก็จะมีห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสอง
ใช่ครับ
สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง
ครับผมใช่ครับพี่ต่าย
บนบนบนนะคะโอเค
ครับ
แต่ว่าเลขเลขชุดนี้น้อยถ้าใครเล่นบนล่างไปกลับก็ได้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเลขไม่กี่คู่เองครับ
โอ้โห แล้วเลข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 ล่างนะโอ้โหชุดวงในให้มาเม็ดเดียวเลยค่ะตรงกับเลขวิ่งคลิปแรกของพี่สายเลย
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวล่างนะคะเลขล็อกวงในนะคะ
ครับ
ฟันหกสองค่ะ
ล่าง หกสองครับ
ว้าว ว้าว
ล่างหกสอง
สวยไหม
ไม่รู้นะ ผมไม่ชอบ
เออ
<laughs>
อ่า <laughs> มาลุ้นกันหกสองนะคะหกสอง
ครับผมพี่ต่าย
หกสองสองหกแต่เรื่องที่ว่า เอฟ ซี จะบอกว่าหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ถ้าเป็นน้องผ่านก็จะบอกว่าไม่นะพี่สายถ้ามันออกหกสองถ้ามันถูกออกเก้าสองมันก็ไม่ถูกนะอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับแล้วแต่แล้วแต่เอฟ
ใช่
ซี ทางช่องเลยครับ
แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ดวงเนาะจะคิดจะกลับอะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างอย่างงวดที่แล้วที่พี่จ่ายให้ห้าอะไรนะเดี๋ยว ห้า มันออกอะไรนะงวดที่แล้วเนาะผ่านห้าสามเก้าใช่ไหม
มัน มันออกห้าห้า
พี่จ่ายให้ห้าสาม
มันออกห้าเก้าสามครับ
เออแล้วพี่จ่ายให้ห้าห้าเก้าหกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เอฟ ซี บางคนเขาก็กลับหัวเอ้ยพี่จ่ายให้ห้าอะไรวะเดี๋ยว
ห้าหกสามห้าหกสาม
เออมันกลับบางคนเอฟ
ห้าหกสามวันนั้นแหละ
ซี เขาไปกลับเป็นเก้าไงเขาก็ถูกสามตัวไป
ห้า ห้า ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละโอเคจ้ะ
ได้ครับ
ก็แค่นี้แหละจ้ะ อ่าน้องภาคสวัสดี
ครับผม เลขล็อกวงในงวดนี้ครับบนวิ่งห้าครับแล้วก็ชุดสามตัวครับห้าสามศูนย์ครับห้าสามหนึ่งห้าสามสองครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ล่างหกสองครับผมพี่ต่าย
ใช่ เม็ดเดียวนะคะโอเค
ครับผม
ก็ตามนี้แหละเลขล็อกวงในนะคะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องภาคกับพี่ต่ายสาวลับแลนะคะโชคดีหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับ
สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจาก ที่ผมจะโทรคุยกับพี่ตายอ๋อลับแลครับผม เดี๋ยวผมขึ้นบรรยากาศอ่า ก่อนคลิปครับผมเนาะของหลวงปู่ศิลากับถ่ายคลิปของหลวงปู่ศิลาให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งบรรยากาศวัดปู่ศิลาครับผมเนาะ เลขล็อกวงในครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอฝั่งนี้ให้นะครับ บนครับวิ่งห้าครับห้าสามศูนย์ครับห้าสามหนึ่งครับห้าสามสองครับล่างครับหกสองตัวเดียวครับล่างหกสองตัวเดียวครับเมื่อเช้านี้ตื่นตั้งแต่ตีห้าครับผมเนาะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าร้อนมากคนเยอะมากครับผมวัดหลวงปู่ศิลาครับผมเนาะโอ้โหคนมารอตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับมารอครับผมเนาะนอนรอนอนเฝ้ารอเพราะว่าโรงแรมที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่มีที่พักครับผมเนาะส่วนมากคนมาเด็กคนมานอนพักครับผมเนาะอยู่วัดครับผมนอนอยู่วัดได้ เพราะว่าเพิ่นปล่อยนอนเพราะว่าเพิ่นโทรเช็คโรงแรมและลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลานะ โทรเช็คโรงแรมทุกโรงแรมในตัวเมืองกาฬสินธุ์ครับ บ่ว่างครับผมเนาะดีมากเมื่อวานนี้ผมในโรงแรมพักอยู่ครับเมื่อวานนี้ กะเดินทางมากราบเมื่อวานหลวงปู่ศิลา นะครับเนาะเป็นสิริมงคลครับผมแล้วก็มาถ่ายคลิปนิดหน่อยครับผมเนาะบรรยากาศวัด ให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิง แต่ว่าตัวเลขของหลวงปู่ศิลาบ่ได้เด้อครับผมเนาะไม่ได้นะครับเพิ่นบ่ได้บอกเลขเด้อครับผมเนาะก็ตามนี้ครับผมแจ้งให้ เอฟ ซี ทางช่องทราบครับ ตอนนี้ผมได้มาครับผมเนาะ กาเบี้ยแก้สิบเก้าองค์แล้วก็กำไลหยกสิบเก้าองค์เองครับตอนนี้ครับแต่ว่าผมติดต่อไปแล้วทยอยส่งไม่ผมครับผมเนาะเรื่อยๆครับลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาแล้วก็ท่านผอ.ครับผมก็ตามนี้ครับผม เดี๋ยว เอาเป็นว่า ผมลงพรุ่งนี้ดีกว่าลงที่ว่าเบอร์โทรเบอร์ไลน์ยังไงผมว่าสิบเก้าชิ้นอย่างละสิบเก้าชิ้นผมว่าไม่พอหรอกเดี๋ยวผมอ่าให้ เอฟ ซี ทางกลุ่มก่อนดีกว่าหรือว่าใครทักไลน์มาก่อนนะครับจะได้ก่อนนะครับ กับราคาเดี๋ยวผมตั้งขึ้นมานะครับเนาะก็ตามนี้ครับผมเดี๋ยวผมบอกครับผมหรือว่าใคร อยากได้ก็ทักไลน์มานะครับตอนนี้ยังไม่โฆษณานะครับเพราะว่าโฆษณาไปครับผมเนาะ เอฟ ซี สั่งมาหลายเดี๋ยวไม่มีของให้ เพราะว่าผมต้องต้องล่อของก่อนครับเนาะตอนนี้มีอย่างละสิบเก้าองค์เองครับผมเนาะเบี้ยแก้สิบเก้ากำไรหยกสิบเก้าครับ ต้องรอของประมาณ สองสาม วันครับผมเนาะผมสั่งมา อย่างละ สองร้อยห้าสิบชุดครับผมก็เป็นห้าร้อยชุดครับผมเนาะเบี้ยแก้สองร้อยห้าสิบครับแล้วผมสั่งตอนนี้นะครับแล้วก็กำไรหยกสองร้อยห้าสิบครับ เอากับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวันนังนตเวภวาสังตยาจโกตาเวเรมติวสังเกพระมนาเว เตเมนะโม
เตจะมาปารยาตุนมา
ตุโพธานังนมาตุโพธิยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมังโสปริตัง
ตวะโมโร
จรติเยสนาเปตยัญจังกุมาเอกราชาอิสวันโนปตเวปปาโสตันตังนมันสาวิหเร
วานา
ปตเวปปาสังตยานโกตาวิหเรมุราติเกพระมนาเวตกุสาปนัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาย
ตุนมาตุโส
ทานังนมาตุโพธิยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมังโส
ปริตัง
กตวะโมโลวาสมกาปเย เตชยันโตโมชยาโมเลสักยานังดาติวานโนเอวัง
ตวังวิชโยโห
วิจยาสุขยมังคะเลปลาจิตปานังเกสิเตวัฏวิโภคะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคามาโสปโม ทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปปาตังโสนิตังสุขโนสุโมโตจัตุเย
ตังพามาชา
ริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทา